สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อยู่ฝนตกเลย
พร้อมบอกนะคะ
หนึ่งมันไม่สบายมันป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
แป๊บนึงนะลูก
ได้หลังดอก
ที่เหนือที่เหนือ
เป็นคนละโลก
ไม่ไม่ใช่
ถ้าจริงๆเป็นคนละงานใช่ไหมเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันน่ะ
ใช่แต่ใช่
แต่โรงพยาบาลเดียวกันถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ด้วยเหรอ นี่ด้วยเหรอ
กล้องพร้อมนะคะ
อ๋ออันอันนี้อันนี้
ขออนุญาตถามนำนะคะ
ภูมิตก
อ่ะ
โอเค
เป็นหลายเป็นหลายอย่าง
อ่ะ หนึ่งลูกค้าก่อน
อ่ะลูกค้าลูกค้า
อ่ะลูกค้าก่อนนะ
ค่ะ
ต้าเหนิงคะอยากให้พูดถึงความรู้สึกของการเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับดีน่าในครั้งนี้นิดนึง
จ้า
ค่ะก็จริงๆดีใจมากเพราะว่าดีน่าก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเราได้ยินมาแบบนานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเปิดทีวีมาไปเดินห้างอะไรก็เจอก็วันนี้ได้มาแบบเป็นตัวแทนแล้วก็ represent เอ่อความเป็นดีน่าก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อยากให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีน่าแล้วก็แคมเปญนิดนึงค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็แคมเปญใหม่ของดีน่านะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะโอเค <laughs> ค่ะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะคือเรามีหลากหลายมากโอ้โหอยู่ทางโน้นมันมีทั้งแบบงาดำแล้วก็ธัญพืชอื่นๆแบบเยอะแยะมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวเบื่อก็สามารถเอาไป mix ทำเป็นสูตรต่างๆหรือว่าไปปั่นกับโยเกิร์ตกับเวย์กินสมัยนี้ก็คือแบบง่ายมากหลากหลายสุดๆค่ะ
อย่างแคมเปญนี้น่าจะบ่งบอกถึงอะไรสำหรับตัวต้าเหนิงเองค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีน่า
ค่ะเออถ้าอย่างถ้าอย่างตัวหนูเองก็ represent ความที่แบบเราแบบทำงานหนักมากๆแบบทำหลายๆอย่างมากๆแต่ว่าพอเราเชื่อว่าแบบเราทำมันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือแบบมันต้องออกมาดีเหมือนถ้าเราเชื่อในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งเข้าไป
แสดงว่าปกติก็คืออยู่บ้านนี่คือเราเอาเมนูดีน่ามา mix mix นี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แบบบางทีเราก็เอามาผสมแบบเอามาปั่นมาผสมอะไรเงี้ยเพราะจริงๆหนูเป็นคนชอบกินงาดำอยู่แล้วโดยส่วนตัวค่ะแล้วก็พอแบบมาเจอดีน่าที่แบบเวลาเดี๋ยวนี้ คือเหมือนถึงเราไม่ได้สามารถกินได้แบบไม่เลือกเหมือนตอนเด็กๆแล้วอะค่ะเราก็ต้องเหมือนหา light meal ที่แบบเรากินได้ระหว่างวันแล้วก็ดีน่าก็เป็นอีกอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบเราแบบไม่ต้องกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ท้องด้วย
เรามีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกไหมแบบว่าเผื่อใครอยากได้สูตรลับของเราที่แบบควบคู่กับดีน่าเราเนี่ย
โอ้จริงๆหนูว่ากินสลับไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบวันนี้อยากกินแบบนี้เพราะดีน่าเนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆก็ทุกคนสามารถเลือกตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถแบบสลับระหว่างวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องแบบเอ่อการแบบเขาเรียกอะไรวัยการแบบ ความเขาเรียกอะไรการแก่เหรอคะชะลอวัยเออไม่รู้พูดไงแต่ถ้าอย่างงาดำที่หนูชอบกินนะคะมันจะช่วยเรื่องแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เหมือนช่วยชะลอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สุดท้ายแล้วฝากสักนิดนึง
ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะ
เออ
เออโอเคค่
อ่ะ
ครับ
ะ
โอเคนะอ่ะ
อันหนึ่งอ่ะ
อ่ะอัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างเข้าโรงพยาบาลพร้อม
อัปเดตสักหน่อยเออ
เกิดอะไรขึ้น
กัน
เออคือเหตุการณ์ต่างกันนะคะแบบถือว่าเจนเนี่ยเขาเขาเป็นอยู่แล้วเขากระดูกหลังเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นหลังจากนั้นแต่ว่า เป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์กันคือหนูเหมือนถ่ายงานอยู่แล้วก็เกิดจากการเกร็งตัวแล้วเหมือนบิด แล้วมันดังกล็อกแล้วก็เหมือนขยับไม่ไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปสองข้อค่ะ แล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาไอ้ขาขวาเลยถ้าแบบยืนนานหรือนั่งนานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชาแล้วก็แบบเหมือนไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อย่างก่อนหน้านี้ของเรามันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับว่ามันจะกรอบขนาด
ไม่มีเลยค่ะคือตอนที่หนูเป็นอะหนูก็ตกใจมากคิดว่าเหมือนอาจจะเป็นแบบความแก๊สของเราที่แบบปวดเมื่อยปกติแต่ว่า
เอี้ยวตัวนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าพอมันเป็นจังหวะที่แบบดังกรอกแล้วมันแบบเหมือนกลับมาแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันเจ็บมากเลยค่ะก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วไปสแกนเข้าเครื่องอะไรก็เลยรู้ว่าหมอนรองเนี่ยมันเคลื่อนแบบไปสองข้อตอนแรกก็งงว่าแบบคนเรามันเป็นกันได้ง่ายๆเลยเหรออะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เพราะว่าหนูอาจจะแบบกล้ามเนื้อแข็งแรงไม่พอในจังหวะนั้นหรืออาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนมันพยุงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเคลื่อนแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาจริงๆต้องพักสามเดือน
ไม่งั้นพี่ขอ ขอขยี้นิ่งตอนที่มันก๊อกอะมันมันจากอะไรนั่งบิดตัวเอี้ยวตัวหรือ
ก็เหมือนเหมือนนั่งนั่งแล้วก็เหมือนเกร็งท้องเขาเรียกว่าอะไรนั่งแล้วเหมือนเออ แบบเหมือนนั่งแล้วแบบนั่งไม่ถูกท่าแหละค่ะแล้วเหมือนพอบิดตัวมันกล็อก
แล้วก็แค่เอี้ยวตัวบิดตัวปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้สึกเลยเหรอว่ามันกรอกเลย
มันกล็อกแล้วมันเจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็ขาขวามันก็แบบไม่รู้สึก
มันจี๊ดเลยเหรอ
ขาก็ชาไปด้วย
ใช่มันชาใช่เพราะไม่ไปแตะเส้นมันไปทับเส้นประสาทขวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนั้นคือคิดถึงหมอเลยหรือว่าคิดแค่เดี๋ยวมันก็หายหรือว่า
คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะเพราะตอนนั้นหนูถ่ายงานอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องรีบถ่ายงานให้เสร็จแล้วก็แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันไม่ปกติแบบไม่เคยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าระหว่างถ่ายงานมันก็ยังมีความจี๊ดจี๊ด
ใช่ก็ร้องไปด้วยถ่ายไปด้วยแต่ว่าก็ถ่ายให้เสร็จใช่
โอ้เธอต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอเหนอ
ก็ คือหนูไม่รู้ว่ามันหนักแต่หนูรู้ว่าหนูเจ็บแล้วก็อยากจะแบบให้มันเสร็จใช่ไปก่อนแล้วค่อยไปอะไร
คิดว่าเทคแท็กย่อปกติ
ไม่แล้วแล้วงานเนี้ยมันต้องยิ้มหรือว่าต้องอะไรมาแสดงสีหน้าหรือยังไงบ้าง
อย่างเงี้ย ดีที่มันโชคดีที่มันยิ้มไม่มากค่ะ
อ่ะแล้วพอไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เราตกใจไหมว่ามันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
เป็นเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกว่ามันไกลตัวมันน่าจะเป็นสำหรับคนที่อายุแบบเยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะเออหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ๋อมันถึงหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
เอ่อ ขั้นตอนการรักษาของหมอยังไงฮะเหนือ
คือมันจะไม่หายไปเลยตลอดชีวิตค่ะเพราะว่ามันเคลื่อนไปแล้ว ก็คือต้องเหมือน maintain แบบพยายามจะทำให้แบบ
กายภาพเหรอ
กายภาพแต่ว่าตอนนี้หนูเจาะหลังกระดูกหลังฉีดสเตียรอยด์เข้าไปแล้วค่ะก็ช่วย ได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ค่อยดีค่ะหมายถึงว่ายังเอาไปทำให้มันแบบ
extreme เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนยังยังไปกระแทกมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังจะปวดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆเพราะว่า วันที่มันเคลื่อนแล้วมันไม่มีทางกลับมาค่ะ
เครียดไหมลูกกับแบบกับต้องเป็นตลอด
มันกังวล
จริงๆ
ชีวิตเลย
ไหมกับการใช้ชีวิตไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เครียดนิดนึงเพราะว่าจริงๆหนูต้องพักสามเดือนแบบไม่วิ่งไม่ใส่ส้นสูงไม่อะไรแต่ว่าหนูถ่ายพุทธานาคีอยู่ค่ะแล้วมันก็เหมือนจะแบบมีบูบูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ กลัวว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีกอะไรเงี้ยจริง
แล้วหมอได้วิธี save ไหมอันถ้าทุกครั้งที่เราต้องทำงานอย่างเงี้ย
วิธีจริงหมออยากให้นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะ ใช่
ใส่เครื่องพลุงพยุงหลังหรือว่าอะไรไม่ได้
จริงๆหนูมีเข็มขัดพยุงหลังต้องใส่ตลอดค่ะ
เราดูเราดู นอยเลยนะหมายถึงอะ
น้อยมากจริงๆหนูว่าซ่าเพราะว่ามีรอบนึงที่แบบหนูเข้าไปแล้วใช่ป่ะคะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไหวหนูแบบแค่นี้เองหนูออกมาทำงาน
อ่ะ
แล้วหนูก็กลับเข้าไปเลยอีกวันหนึ่งเพราะว่าแบบหนูยืนแบบยืนได้แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็ต้องแบบไม่ใส่ส้นสูงไม่วิ่งไม่กระโดดอะไรเงี้ยออกกำลังกายก็แบบเหมือนยังไม่ได้
อย่างนั้นวันนี้พอออกมาทำงานแล้ว ท่าไหนที่มันจะทำให้เราปวดขึ้นมาทันที
จริงๆก็ทุกทุกท่าค่ะเพราะว่าเหมือนมันเจ็บอยู่แล้วนิดนึงมันเหมือนเป็นเป็นเรียกปวดรำคาญป่ะคะ
อ่า
ถ้าเหมือนแบบเอี้ยวตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจี๊ดขึ้นมาเงี้ยถ้ายืนนานๆก็เดี๋ยวแป๊บอีกแป๊บนึงขาขวาก็จะชาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะถ้าอย่างงานเราสมมติอย่างงานเรามันต้องมีเดินแบบแต่ละครหรือว่าจะต้องมีฉากอะไรอย่างเงี้ยมัน
แสดงว่ามัน
ก็อดทนเอาค่ะ
แต่ว่า
จริง
ทำให้เราแบบพลาดงานนั้นไปใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
หมายถึงหมายถึงว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้บางงานต้อง cancel หรือบางงานจะต้อง
cancel ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงจริงๆมีก่อนหน้านี้ที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่แบบเหมือนกองหนังก็ต้องเหมือนแบบขยับช่วยเราอย่างก็ขอบคุณมากๆแต่สุดท้ายก็กลับไปถ่ายค่ะหนูไม่ได้พักแบบที่หมอบอกค่ะ
อย่างตอนอย่างตอนนี้เวลาเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบมีความเกรงเกรงกังวลไหมว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันจะ
ก็เหนอแล้วต่อไปต่อไปลบ
ว่ามันจะกระทบ
เดินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆก็กังวลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบกระดูกสันหลังเนาะก็มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้เพราะว่ามันก็ยี่สิบแปดเองค่ะหมายถึงว่ามันจะหยุดไปเลยก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
กับชีวิต อย่างหนึ่งถามหมอไหมว่าการผ่าตัดมันช่วยไหมหรือว่า
ทานยากายภาพไปเรื่อย
คือหมอบอกว่ามันก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีทางหายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคุณหมอได้แนะนำท่าแบบ
บิดที่ถูกต้องไหม
จริงๆหนูต้องไปกายภาพค่ะถูกแบบให้บ่อยที่สุดยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันมีท่าที่บิดถูกต้องได้ไหมหรือว่าไม่ได้
เนาะ
บิดตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้
เนอะสุดท้ายก็ต้อง
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกัน
balance balance ชีวิตใหม่ไหมในการทำงานเลย
ใช่แต่หนูก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่า
balance ยังไม่ได้
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นหมอบอกว่ามันร้ายแรงสุดคืออะไรถ้ามันยังใช่
<laughs> ร้ายแรงสุดเหรอคะ
เออ
จริงๆมันก็ร้ายแรงอยู่แล้วเพราะว่ามันแต่ว่า
เคลื่อนไปแล้วอะ
มันเคลื่อนไปแล้วแล้วก็ไปทับเส้นประสาทขวาแล้วแต่ว่ามันยังไปทับไม่มากคือมันยังไปทับได้อีกแต่มันไม่ต้องทับก็ได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
อย่างอย่างอย่างนี้มันนั่งรถไปนานๆก็ไม่ได้สินั่งนานๆใช่ไหม
ก็จะปวดปวดก็ต้องขยับตัวบ่อยๆใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเห็นเหนิงเดินไปเดินมาบนเครื่องบินก็ไม่ต้องแปลกใจ
ใช่ใช่ดูเห็นหนูขยับบ่อยๆไม่ต้องแปลกใจใช่ค่ะ
เออเหนิงแต่ดูเรื่องซีเรียสจะไปดูเหนิงแบบว่ายัง
น่ากังวล
เออ
แล้วหนูรู้สึกว่าหนูทำอะไรแบบไม่ได้ไปกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันขัดใจตัวเองใช่ไหมปกติเราเป็นคนที่แบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่าตอนเนี้ย่
ใช ใช่ค่ะก็จะนิดนึงค่ะ
เจ เจเจเขาว่ายังไงบ้าง
แล้วเจเขาว่าไงบ้างพอเจเขารู้เรื่อง
คือเจเขาเป็นมานานมากแล้วพอเขาเป็นอีกรอบนึงเขาก็เลยเหมือนเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูที่แบบไม่เคยเป็นเลยแบบไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะมีกระดูกที่แบบเหมือนหนูโตหนูสูงเร็วมี
อาเจเขาเป็นมาก่อน อ่า
เออ
บ้างแต่ว่าไม่เคยแบบเกี่ยวกับหลังที่แบบเอี้ยวตัวไม่ได้นั่งนานไม่ได้หรือว่าจะปวด
ก็คือเป็นอาการเดียวกันเลย
เจหนักกว่าค่ะเจเลื่อนไปสามสี่ข้ออะไรอย่างเงี้ย
เจ๊หนักกว่าด้วย คำแนะนำของเขาคืออะไร
โอ้
ในในฐานะคนเป็น
ทน
ระหว่างที่เจระหว่าง
คน
ทน
ที่ระหว่างที่เจเขาเป็นเราได้เห็นอาการเจแล้วเรายังไงบ้างในตอนนั้นที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็น
ก็งงว่าแบบมันแบบมันเออมันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขา
อายุยังน้อยทำไม
อ่า
ขอโทษนะเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขาเป็นแบบเหมือนกระดูกเคลื่อนไปด้วยแต่ว่า
อ่า
หนูไม่เคยเข้าใจอาการมันจริงๆอะค่ะ
อ่าเข้าใจ
ไม่เคยแบบไม่รู้ว่าแบบลุกก็ยากนั่งก็ยากเอี้ยวตัวก็ยากขยับก็ยากอะไรเงี้ยพอมาเป็นเองอะคือตลกมากเลยค่ะเพราะว่าเจเข้าไปก่อน
อ้าว
แล้วหนูเข้าตามแล้วที่โรงพยาบาลใจดีมากจัดให้อยู่ห้องตรงข้ามกัน
อ๋อ
แบบเหมือนเผื่อเหงาก็ยังแบบ
เออ
ก็เดินข้ามไปข้ามมา
เออแต่จริงๆหนูก็ไม่ลุกเลยเพราะหนูลุกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจเขาก็ลุกมาบ้างอะไรเงี้ย
เขาเขาบอกเขา เขาบอกเราไหมว่าเขาบอกเราไหมว่ายินดีต้อนรับ
แต่เจเข้ามาดูบาง
welcome
เออ welcome ค่ะอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆมันคุยกันไหมาเพราะด้วยความที่มันเป็นอาการเดียวกัน
เออเราเดียวกัน
แต่มันไม่มันคนละเหตุการณ์แบบ
เออ
แต่ว่าเออมันโรคเหมือนกัน
คือแปลกมากใช่อะ
อ่ารู้งานโรคเหมือนกัน
ข้อเดียวมีข้อที่เหมือนกันด้วย
ด้วย
โอ้
อะไรเงี้ยแต่มันเป็นข้อยอดฮิตอยู่แล้วค่ะ
เออ
โอ้
แอล สี่ แอล ห้า ใช่อะ
พูดแท
แล้วงี้เราต้อง
เรางงไหมด้วยความ
คู่แพ้แล้วล่ะ
แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นไปกับหนูนะคะ
ไม่เรางงเรางงไหมด้วยความที่
โปรดรักษาสุขภาพ
แล้วงี้เราต้องนัดกันไปออก
ด้วยความที่เราเป็นแฟนกันแต่ทำไมเป็นเหมือนกันน่ะ
เออใช่
ค่ะ
เรางงไหมอ่ะ
เออ เป็นเออ
ไม่รู้อะค่ะ
เออ
แต่ก็แบบหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้แหละค่ะสำหรับจริงๆคนเขาก็เป็นกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วงี้ต้องนัดกันไปกายภาพไหมคะ
ต่างคนต่างไปค่ะเพราะว่าเหมือนอาการมันก็แบบไม่ได้เท่ากันเหมือนเขาก็จะแข็งแรงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจหัวอกเขาแล้ว
เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นแล้วเป็นหนักกว่าเขาด้วยอะ
หรือว่าเราต้องออกกำลัง หรือว่าเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
จริงๆต้องเป็นแบบนั้นค่ะจริงๆหนูว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรงมาตลอดอาจหมายถึงว่าร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามาเจอก๊อกเดียวก็ไปเลยเหมือนกัน
ระดับหนึ่ง
และและนอกจากนี้ก็คืออันนี้ก็ภูมิตกด้วยเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูเป็นแบบแพ้ง่ายอยู่แล้ว
ดวงไม่ค่อยดีไหมปิด
เราคิดว่าเราจะควงคู่ไปทำบุญกันคู่กันมั้ย
อืมดวงไม่ค่อยดีไหม
อะไรนะคะ
ไปทำบุญคู่กันมั้ย
วัดไหนดีคะ
<laughs>
เกี่ยวไหมว่าแบบเป็นปี
เออเราเชื่อไหม
เราเออเรารู้สึก
หรืออะไรอย่างเงี้
เราเชื่อเรื่อง
ชงไหมปีนี้
ยเกี่ยว
นี้ไหม
ชงไหม
ไหม
เหมือนหนูอ่านแล้วชวดไม่ชงอะค่ะแต่แต่ว่าแต่ว่าชีวิตหนูก็มันก็เป็นแบบนี้แบบมาตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ อ่า
เราเคยรู้สึกแบบอยากจะพากันไปทำบุญเลยไหมแบบรู้สึกอุ้ยทำไมต้องมาเป็นอะไรอย่างงี้
มันเหมือนมันเหมือนมันเกิดแต่กับเราจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็น
อ่า ใช่
big deal ขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ
ถ้าว่าตอนนี้ก็คือทำใจ
แต่จะมากไอ้มากพอ
อ่ะไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตรงหมอกับแป๊บนึงหมอบอกไหมว่าอายุยังน้อยแต่ทำไมถึงเป็น
ไอ้
หมอไม่พูดคำที่เจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่า
มันอยู่ที่การใช้ชีวิตปะลูก
อ๋อเหนิงไม่คนพูดย้ำมา
ใช่แต่ว่าหมอก็เหมือนแบบเอออยากให้แบบเหมือนเราวางจริงๆเหมือนช่วงที่หนูเป็นอ่ะเขาแบบอยากให้หนูนอนนิ่งๆไปเลยเขาพูดว่าแบบจริงๆนอนนิ่งๆดีที่สุดเลยแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนเออมั่นหน้ามากขอออกไปทำงานแล้วเขาก็แบบเออไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไหวก็กลับมาก็ได้กลับมาจริงๆ
เหมือนกับ
ถ้าถ้ากับว่าตอนนี้คือทำใจได้แล้วที่แบบจะอยู่กับมันไปตลอด
ใช่ ทำใจไม่ได
ไม่ได้
้ แต่ว่าไม่ไม่แบบเหมือนไม่ไม่รู้ต้องทำหมายถึงว่าไม่มีทางอื่นแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะก็คือพยายามใช้ชีวิตไปกับมัน
อืม
อืมโอเคค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเหนิงขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่
ลูก
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่าย
เหนิงเป็นข้อไหนนะลูกเ
สนุก
เออ แอล สี่ แอล ห้า ค่ะ
ยากละมันคือบั้นเอวจริงๆ
คือมันก็ต่อแต่ต้นนั่นแหละ
ใช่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 
ไม่ไม่ต้องมือเราได้หรือเปล่านายกกล้องมือ
อ่า insert เลย อ่ะลูก
insert นะจ๊ะ
อันนั้นหนึ่งต้องครับลูกเริ่มต้องสวยมากเยี่ยม
ทำไม
หนูควรขึ้นไปตรงนี้ปะคะ
หนูยืน
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นเออขึ้นเดินขึ้นเลยลูก
ได้ลูก ชีวิตมันต้องดีหน้านะจ๊ะ
อ่ะ
เออชุดเบอร์เนี่ยอันนี้มุมนี้ดี
เนี่ยแล้วดื้อไม่ยอมใส่
ใส่ไม่ได้ค่ะ
อ่ะแล้วอีกทีหนึงหันมาที่ลูก